ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ หนังสือเสียงนะคะ เป็นหนังสือเล่มใหม่ที่แปลเป็นไทยค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ย ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซาค่ะ ผู้ที่เป็นนักประสาทวิทยาแล้วก็ มีประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับการรักษา ตัวตัวเองนะคะ แล้วก็ คนอื่นด้วยการใช้ความคิด และอารมณ์ความรู้สึก นะคะ เราลองมาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันค่ะ หนังสือเล่มนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของหลายๆคนไปเลยก็ได้ และหลายๆคนก็อาจจะสามารถที่จะเยียวยารักษาตัวเองได้จากการนำวิธีปฏิบัติจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ไปใช้ในชีวิตจริงของทุกๆคนได้เลย หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า Breaking the Habits of Being Yourself แปลเป็นไทยก็คือทลายนิสัยเก่า วิธีปล่อยวางความคิดแล้วก็สร้างตัวตนใหม่นะคะ ส่วนผู้แปลเนี่ยชื่อจักริดจีอุ่นน้อยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าบทที่หนึ่งเนี่ยเรามาดูคำนิยมกันก่อนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ สมองของคุณนั้นเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่ตัวคุณทำ รวมถึงวิธีคิดที่คุณคิด วิธีที่คุณรู้สึก วิธีที่คุณปฏิบัติ และบ่งบอกว่าคุณเข้ากับผู้อื่นได้ดีเพียงใด มันเป็นอวัยวะแห่งบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัย ความเฉลียวฉลาด และในทุกๆการตัดสินใจของคุณ จากประสบการณ์ในงานจำลองภาพสมองของผมกับผู้ป่วยหลายหมื่นคนรายทั่วโลก ตลอดช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า เมื่อสมองของคุณทำงานถูกต้อง คุณก็จะทำงานได้ดี และเมื่อสมองของคุณมีปัญหา คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะพบปัญหาในชีวิตของคุณด้วยเช่นกัน โดยสมองที่ดีขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น มั่งคั่งขึ้น ฉลาดขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น ซึ่งจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น และมีอายุยืนยาวขึ้น เมื่อสมองอ่อนแอลง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เช่นการบาดเจ็บที่ศีรษะ หรือบาดแผลทางอารมณ์ในอดีต คนผู้นั้นจะเศร้าโศก เจ็บป่วย ยากจน ฉลาดน้อยกว่า และประสบความสำเร็จน้อยกว่า มันเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจได้ว่า อาการบาดแผล หรือบาดเจ็บ สามารถทำร้ายสมองได้อย่างไร แต่นักวิจัยยังพบว่าการคิดในเชิงลบ และการวางกรอบแนวทางที่ไม่ดีจากอดีตของเรานั้น สามารถส่งผลกระทบต่อสมองได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ผมโตมากับพี่ชายที่ตั้งใจโยนผมไปทั่ว ความตึงเครียดและความกลัวอย่างต่อเนื่องที่ผมได้รู้สึกนั้นไปสู่ความวิตกกังวลในระดับที่สูงขึ้น รู้แบบการคิดวิตกกังวลและระแวดระวังอยู่เสมอ โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ความกลัวนี้ทำให้เกิดการทำงานที่มากเกินไปในระยะยาวที่เป็นศูนย์ความกลัวในสมองของผม จนกระทั่งผมสามารถผ่านพ้นมันไปได้ในช่วงภายหลังของชีวิต ในหนังสือทลายนิสัยเก่า เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ เพื่อนร่วมงานของผมอย่างดอกเตอร์โจดิสเพนซาจะช่วยแนะแนวทางให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในสมองของคุณ เพื่อช่วยให้คุณเข้าถึงสภาวะใหม่แห่งจิต หนังสือเล่มใหม่ของเขานั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่น และเขายังคงกล่าวด้วยความเมตตาและสติปัญญาเฉกเช่นเดียวกับที่เขาทำในภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัล What the Bleep Do We Know ในหนังสือเล่มแรกของเขาอย่าง Evolve Your Brain แม้ว่าผมจะคิดว่าสมองเปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ตัวฮาร์ดแวร์ การทำงานเชิงกายภาพอย่างแท้จริงของสมอง ไม่ได้แยกออกจากซอฟต์แวร์หรือการโปรแกรมคำสั่ง และปรับรูปร่างอย่างต่อเนื่องที่เกิดขึ้นตลอดชีวิตของเราซะด้วย พวกมันมีผลกระทบอย่างมากต่อกันและกัน พวกเราส่วนใหญ่มีบาดแผลบางอย่างในชีวิต และก็ใช้ชีวิตอยู่กับแผลที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน การขจัดประสบการณ์เหล่านั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างสมอง ซึ่งสามารถรักษาบาดแผลนี้ได้อย่างอัศจรรย์ แน่นอนว่าการสร้างนิสัยที่ดีต่อสมอง เช่นการรับประทานอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกาย และสารบางอย่างสำหรับสมอง กิจวัตรเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำงานของสมอง นอกจากนี้ ความคิดชั่วขณะของคุณยังมีพลังในการเยียวยาอันทรงพลังต่อสมอง หรือมันอาจจะทำแบบเดียวกันกับกิจวัตรที่ก่อให้เกิดอันตรายหรือบาดแผลต่อคุณ เช่นเดียวกับประสบการณ์ในอดีตที่สามารถกลายเป็นโครงข่ายภายในสมอง การศึกษาที่เราทำที่ Amen Clinic เรียกว่า Brain SPECT Imaging SPECT ก็คือการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบปล่อยโฟตอนเดี่ยว เป็นการศึกษาทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ที่พิจารณาการไหลเวียนของเลือดและรูปแบบกิจกรรม ซึ่งแตกต่างจากการสแกน ซี ที หรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งตรวจวัดลักษณะกายวิภาคของสมอง เนื่องจาก สเปค จะดูการทำงานของสมอง งานวิจัยด้าน สเปค ของเรา ซึ่งตอนนี้สแกนสมองของผู้คนไปแล้วกว่า เจ็ดหมื่น ครั้ง ได้สอนบทเรียนชีวิตที่สำคัญมากมายเกี่ยวกับสมอง เช่น การบาดเจ็บที่สมองสามารถทำลายชีวิตผู้คนได้ แอลกอฮอล์ไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพ และมักแสดงให้เห็นถึงความเสียหายอย่างมากในการสแกนสเปก ยาหลายชนิดที่หลายคนใช้เป็นประจำ เช่นยาคลายเครียดบางชนิดกลับไม่ส่งผลดีต่อสมอง โรค เช่นอัลไซเมอร์ เริ่มต้นในสมองเป็นเวลานานหลายทศวรรษก่อนที่ผู้ป่วยจะเริ่มแสดงอาการ การสแกนสเปกยังสอนว่า ในฐานะเช่นเดียวกับที่สังคมทำ เราจำเป็นต้องมีความรักและเคารพต่อสมองให้มากขึ้น และการปล่อยให้พวกเด็กๆได้เล่นกีฬาที่มีการปะทะกัน เช่นฟุตบอลและฮอกกี้นั้นไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดมากนัก บทเรียนที่น่าตื่นเต้นที่สุดบทหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้คือผู้คนสามารถเปลี่ยนแปลงสมองและเปลี่ยนชีวิตของเขาได้อย่างแท้จริง โดยการสร้างนิสัยที่ดีต่อสมองอย่างสม่ำเสมอ เช่น การแก้ไขความเชื่อเชิงลบ และการใช้กระบวนการทำสมาธิ อย่างเช่นที่ดอกเตอร์โจดิสเพนซาจะกล่าวถึง ในการศึกษาชุดหนึ่งที่เราตีพิมพ์ผลการวิจัยนั้นพบว่าการฝึกสมาธิแบบเดียวกันกับที่ดอกเตอร์โจดิสเพนซาแนะนำนั้น กลับช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองส่วน Prefront Prefrontal Cortex ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการคิดมากที่สุดในสมองของคุณ หลังจากทำสมาธิทุกวันเป็นเวลา แปด สัปดาห์ เปลือกสมองส่วน Prefront Prefrontal Cortex ขณะพักก็จะแข็งแรงขึ้น และความทรงจำของอาสาสมัครก็ดีขึ้นเช่นกัน แล้วมันก็มีหลายวิธีในการรักษาและเพิ่มประสิทธิภาพของสมองเช่นกัน ความคาดหวังของผมก็คือการได้เห็นคุณเกิดภาวะสมองหิวกระหายเช่นเดียวกับผม และต้องการให้สมองทำงานได้ดีขึ้น งานสร้างภาพจากสมองของเราได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของตัวผมเอง ไม่นานหลังจากที่ผมเริ่มทำกับการสแกนด้วยเทคนิคสเปคในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ผมตัดสินใจดูสภาพของสมองตัวเอง ตัวผมเองที่มีอายุ สามสิบเจ็ด ปีในตอนนั้น เมื่อผมเห็นลักษณะที่เป็นพิษและเป็นหลุมเป็นบ่อในภาพสมองของตัวเอง ผมก็รู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพแน่ๆตลอดชีวิต ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ และไม่เคยใช้ยาเสพติด แล้วทำไมสมองของผมจึงดูแย่จัง ก่อนที่ผมจะเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพสมองจริงๆ ผมมีนิสัยเกี่ยวกับสมองที่ไม่ดีหลายอย่าง ผมกินอาหารจานด่วนเยอะมาก ดื่มเครื่องดื่มไดเอทโซดา เหมือนกับว่ามันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผม แถมมันจะนอนเพียงคืนละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้น และแบกรับความเจ็บปวดจากอดีตที่ไม่ได้รับการตรวจสอบ ผมไม่ได้ออกกำลังกาย รู้สึกเครียดเรื้อรัง และมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น สามสิบ ปอนด์ สิ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันกำลังทำร้ายผม และไม่ได้เป็นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น การสแกนครั้งล่าสุดเผยให้เห็นว่าสมองของผมดูมีสุขภาพดีขึ้น และดูอ่อนเยาว์กว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน สมองของผมแก่ช้าลงอย่างเห็นได้ชัด สมองของคุณก็เปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน เมื่อคุณตัดสินใจดูแลมันอย่างเหมาะสม หลังจากเห็นภาพสแกนต้นฉบับของตัวเอง ผมอยากให้สมองดีขึ้น หนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณดีขึ้นได้เช่นกัน ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับการอ่านมันมากพอๆกับที่ผมทำ แดเนียล จี เอเมน ผู้เขียนหนังสือ Change Your Brain, Change Your Life.